อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาตี เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ลูกกระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้น การันตเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้า ในการต่อไป สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรม สิ่งที่พระผู้มีพระเจ้าเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อาการิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพ
วินยูหิติ
เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน
ดังนี้
กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ลูกกระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคาราได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
อาหุเนยโย
เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะ
ที่เขานำมาบูชา
ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชรีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชรีอนุตตรังปุญญเกตังโรกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลก
ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า
ดังนี้ กายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ลูกได้กระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหตุอาจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวริตุงวสังเค
เพื่อการสำรวมระวัง
ในพระสงฆ์ในการต่อไป